เป็นตัวเลือกสำรองที่ดีว่างั้นนะ
สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้พามาขึ้นเขาเด้อค่ะเด้
คงไม่ดีมั้ง
อ
งั้นผมจะให้สองตัวเลขแล้วค่อยคุยกัน
มาชมบรรยากาศอยู่บนเขากันเด้อจ้า
.732 กับ .648 คือตัวเลขอะไร
มาเดินชมกันไปเนาะค่ะเนาะ
พิกัด3ตัวสุดท้ายของตำแหน่งที่ตั้ง
น้องกับผู้อยู่เทิงผู้บ่าวเอกกับหลานเพื่อก็อยู่เทิงผู้ ขึ้นไปอีก ผู้เห็นเฮิดวัดผู้บาทนี่ ว้าเด้อ แนมเห็นวัดเด้อพี่น้องเด้อผู้วัดก็ไกลขนาดเลย งามแต่งามหวา งามกระดอกกระเดีย
หญ้าแดงๆมัน
<laughs> ผู้ ขึ้นฮอดพุ่นพี่น้องค่อยไปได้ขึ้นฮอดพุ่น ค่อยอยู่แถวนี้ อันนี้ก็ขึ้น ครึ่งหนึ่ง งามขนาดเนาะพี่น้องเนาะ ป้า ด สเตได้ขึ้นเขาแล้วเด้อจ้า ได้ขึ้นเขาแล้วจ้าขึ้นเขาแล้วจ้าพี่น้อง ทุเรียนอยู่บนเขา
ไปบ้านยายกะโหลกนั่นแม่นหมดปลาทุเรียนเรา พักหมดทางไปนะ มาฮอดจนว่า ฮอดทางบนหัวทางขึ้นไปแหละ มันเป็น นี่เป็นแบบ มันรอนี่
เห็นคนตัวนิดเดียว ขนาดซูมเลยนะ ซูมแล้ว เห็นฟ้าตัวเล็กนิดเดียว มาด้านงามๆนี่พี่น้องค่ะ
ที่นี่ ปลาอย่าง
โอ้ยฮ้อนดิ ฮ้อนแท้ฮ้อนหวา เบิ่งกล้องหน้ามั่งเด้อบัดนี้สเตสิถ่ายสเตมั่ง
อันนั้นไปทุกอย่างหลวงนี่
สำบายดีเด้อสเตขึ้นเขา
ปลาพริกเก่าเขาบอก
ได้ขึ้นเขาแล้วจ้าเห็น
ป่ายางนะป่ายางนั่นแหละเราซื้อ เราซื้อแล้วก็แดกลงไปฮอดเข่านี่นี่เข่าลูกนี่ แดกลงฮอดเข่าลูกนี่
วัด พี่น้องวัดเห็นบ่
บัดยามอันคิดบัญชีนี่เพิ่นมีโกห้าเอียง
ขึ้นเขาสวยงามเด้อพี่น้องเด้อ
กลางวันขีดปิดเห็นเลย วันที่30แบบเอาคิดตอนแรกวันที่30เอาไปก็ไปประมาณ ที่หนึ่งเฮ็ดงาน พยังไม่ได้ยุบพยังยุบ
จะถอย
เขาบักซัก
อืม
ข้านปีน
มาให้ขึ้นคือขึ้นท้องอีกบ่
ข้านปีน
ข้านขึ้น วัยรุ่นขึ้นซะวัยรุ่นน่ะวัยทองที่อยู่แถวนี้แหละ
ไว้ทองน่ะยุบได้ไว้ทอง
เห็
เออ เห็น
หน่อไม้ซ้ำสิกินยามาเจ้าคือบอกไปเอามาเกี่ยวหน่อไม้โบงนะยาย
แม่นบ่หน่อไม้
หน่อไม้โบง ไปยืนเบิ่งเบิ่งคือหน่อไม้โบงนะเบิ่งลำมัน
ขนเนาะเป็นขนเนาะ
ก็หน่อไม้โบงอะไรย้ายมันเป็นคนฮะ เออ อยู่สวนค่อยก็มีก่อหนึ่ง
นี่ก็มาหลายว่ะ
อยู่ว่างใด
อันเดฮันเดฮันเดฮ่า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 บน
แคมซ่าอันนี้ค่ะ
แคมซ่าอันนี้ อันเดค่ะ
อืม
เขียวอ้วน
เสาไฟค่ะ
แซ่บ หน่อมันบ่ทันกระเตะดอก บ่ทันกระเตะกระลอกหน่อมัน
นี่ค่ะ ดามมันเป็นห้า
หัวกิบของเราค่ะ
เออ
เวลาลมมามันจังบ่นั้น
จังบ่ฮักเนาะ เออแม่นแหละเนาะเราอยู่เขา
เมื่อก็ผู้เล่าดามตัวนี้สิดามบ้างเนาะสิเราเห็น
อืม
ดามไว้สิ
เออเราปลูกเข้าหาเดี่ยวแล้วให้สามต้นข้างนอกนี่ยึดเป็นลักไว้ว่าซั่นซะ
เออนั่นแหละ แต่ว่ามันสิคืออันนั้นของเราหรือบ่มันแล้วกันเดียวมันก็ตายของมันเอง
เออ ป้าตัว ได้ขึ้นเขาแล้วเด้อพี่น้องเด้อผู้ เห็นบ่บอนพักผู้พี่น้องผู้ เห็นบ่บอนพัก ทุเรียนพี่น้องงามขนาดเลย อันนี้ยังบ่ได้ครึ่งเด้อพี่น้องเด้อยังอีกเยอะ เมื่อจะยืนอยู่นี่แหละ ยืนอยู่บ่อนมันงามกับเจ้าย่างหนีเบิดล่ะ ชอบบรรยากาศในการได้ลำได้ไล่ แล่น แล่นไม่ฟ้าแล่นแม่ ว่าเอต้องเบรกเทื่อละเบรกเทื่อละเบรกผู้ว่ามางามปลาตัวแม่นเบิดบ่ยายน่ะ ผู้ฮอดพุ่นเลยบ่สวนน่ะ
เออแม่
ปลาตัว พูดโพมา
แต่ว่าดอนกลางนี่บ่แม่นข้ามดอนกลางนี่ไปผู้
ป้าตัวบ่ได้บ่อนเฮาแนมเห็นผู้ใด
เออบอนเฮาแนมเห็นนะบอนมีขนำนะคะบอนทุเรียนนะคะกำลังขึ้นนะคะผู้แม่นเมื่อระดำอุ้มทุ่มนะคะ
ป้า
แต่พระบอนบ้างกลางนี่บ่แม่นข้ามไปผู้พังนะผู้
กระโพดกระโพ งามกะเทเนาะหลายกะเทเนาะ
ไปอัน
จึงแม่นแล้วรวยคัก
บักเขียวอุ้มทุ่มนี่
เออ
มาลักก็ไปฮะดีบ่อนอันเป็นบักนั้นอีกฮะ
อันนี้เห็นบ่บักใหญ่ๆสูงๆนะบักสูงๆนะคะ
เหมือนมันเป็นหัวโล้นนะเตรียมปลูกทุเรียนบ่นะ
บ่แม่นของเขาอะนะ
อันของเขาอ่ะนะมันแต่ว่าดินของเขาไปฮอดตีนมันพี่น้อง
ฮอดนั่นเลยฮะฮอดบนต้นทุเรียนอุ้มทุ่มแบบนี้ฮะนะนี่
อยู่หลังวัดอยู่ข้างวัดแม่นเบิดว่าซั่นซะ เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย
ต้องอันที่พ่อมันเปลืองน้ำมันเอ้ย
จูงลง
เออเอาลงแบบนั้นแหละดีกว่า
ลงเข่าแล้วเด้อพี่น้องขาบัดนี้เอา ไปเดี๋ยวลงเข่าได้บัดนี้ได้
มาเสยละนางนะ
จักที่เที่ยวนั่นแหละ
มาได้อยู่ซึ่งนั่นแหละ
ใช่ ใช่หลายๆรถฟ้าเอ้ยบรรยากาศนานๆได้ขึ้นมาเทื่อนึงได้
บุญวาสนา
มีวัฒนาได้ขึ้นมาเมื่อนี้ฮะ
ที่ได้มาอีกบัดนี้เนาะยาย
มันละงามแต่ผู้ตะเวนกำลังสิตกดินพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่ผู้ ข่อยตัวลูกข่อยตัวหลานว่าไหนฮู้บ่ ไอ้นั่นล่ะเป็นแสงอัน ไอ้นั่นข่อยว่าข่อยตัวหลาน <laughs> โอ้ยป้าก็ได้มันว่า มึงในเท่าเอลงละไปเท่าเอก็ได้ลงละ ขี่สเล้งเพิ่นลงละ โอ้ยนั่นกับบ้านพักเท่าแก่เด้อพี่น้องเด้อ อยู่เขา ค่อยสู้ ลงเขาเลยได้บาทนี่ได้ ลงเขาแล้วลงเขาแล้วนั่นป้า